แล้วเดี๋ยวทุกคน เข้ามายัง
สวัสดีครับ สวัสดี
กว้าง
โอ้
โตเดียวบักใหญ่เลยสองเมตร คูณสามเมตรกว่าสี่เมตร
อืม
พอพอก็เสริมเอามาก่อนมาก่อน
ตอนนี้คณะ
ถ่ายมิวสิกอยู่ธาตุพนมอยู่
คณะ กองถ่ายของเราจะทำถ่ายทำมิวสิกเพลง
นี
อ่าโอเค
่
โอเค
มาเบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อนอย่าพาว่าเบิ่งมาให้เห็นสถานที่ก่อน
โอเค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 
เออมาถึงสถานที่ก่อนจากว่าสิเอาใหญ่สับใด เข้ามาหรือยัง
อืม
เออมื้อแรงนะเข้ามาเลยเตรียมให้แล้ว
เอาไปยืนไปยืนไปยืนด่าคนให้หน่อย
อย่ามาถามเลยว่าได้เมื่อใดเข้ามาเบิ่งก่อน
อ่า อ่าเพื่ออ่าเพื่อ
เข้าใจบอกเฮ็ดให้แล้ว เฮ็ดให้แล้ว
ไปได้แล้วห้าสี่สามสอง
เฮ็ดให้แล้วใหญ่แล้วแต่ว่าบ่พอก็เอาน้อยนั้นเสริมขาดเอาเฮ็ดให้แล้ว
เออ
เรียบร้อยแล้วยก
เออออกมาทางนี้
เพิ่มเสียงสุดหรือเปล่า
ผลงานเพลงรอนางที่วังบาดาลนะครับ เราถ่าย เอ็ม วี
ไป
วันนี้ทั้งวันนะครับ
ไปไปไปซื้อเสื้อฟางก่อนมั้ง เอา ทีมงานเราไปก่อน ฮะ
อ่าแล้วครับยืนทางนี้ก็ได้
อันนี้
ยืนทางนี้ก็ได้
อันนี้มายืนทางนี้
ให้พ้นไปทางนั้นก็ได้เออ
กันให้คนเดินทางนี้
เอา
ยืนทางนี้
เออ ตรงนี้แหละ ยืนตรงนี้แหละ ขอไม่ให้เดินผ่านกล้องเฉยๆ ให้ให้ไปทางหลังก็ไปทางหน้า ตอนนี้ก็กำลัง ถ่าย เอ็ม วี นะครับ สมจิตร บ่อทอง เพลงรอนางที่วังบาดาลนะครับ
รู้จักตาแหล่บ่ เป็นพี่น้องกันกับตาแหล่
ตะแหล่ แหล่แหล่ครับรถน่ะบ่
กันทละค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> จำได้ไหมค่ะ
จ้า ตอนนี้ถ่ายที่ องค์พระธาตุพนมนะครับ ใครได้ชมคลิปนี้สาธุเอานะครับ เอ่อ
สายน้ำกัน ตำนานรักนาคีนาคา ไอ้มาลดน้อยก็ยังคอยนาคีคืนมา คอยเจ้าอยู่ทุกเวลาผู้บ่าวนาคารอสาวนาคี น้ำกำเจ้าเอ๋ยก่อนเคยเป็นวังบาดาล ตอนนี้เป็นตำนานให้บ่าวนาคารอสาวนา คี อยู่อำเภอเร ณู น้ำกำเป็นสายนาที ยังคอยนา
ลืมไปว่ามันดึงขึ้นได้ <laughs> ลืมไป
ยาวมากเลยนะคะเนี่ย
ยาว
อันนี้
เห็นบารมีมากเลยนะก็ได้เข้าไปนะ
สาธุ
บารมีมาก นี่ได้ใส่ของดีเข้าไปอธิษฐานจิตในนั้นนะพลังเต็มเลย
สาธุเชื่อมกันหมดเลย
เออเชื่อมกันหมดเลย
สร้อยก็เป็นพญานาค
อ่า
อาจารย์จ๋าเดี๋ยวหนูกลับกลับก่อนเพราะคุณด้วยไปทำเอกสารแล้วเดี๋ยวห้าโมงหนูตามไปเจอที่วัด
ได้ได้ได้ ได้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 หมดหมดนี่ก็
เดี๋ยวไปพร้อมกันกับพี่ปุ้ยแหละ
จ้าจ้า
ห้าโมงค่ะ
โอเคจ้า
แล้วเจอกันที่วัด
จ้า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เอาไว้ก่อนนะใช้งานอยู่
ตามสบายเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะ
<laughs> นี้ คนมาไหว้เยอะนะครับตอนนี้กำลังถ่าย เอ็ม วี ของสมจิตบ่อทองเพลงที่อาจารย์สนชัยได้แต่งให้ รอนางที่วังบาดาลนะครับ น้ำก่ำก็อยู่ที่อำเภอเรนูเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่น้ำก่ำอำเภอเรนูต่อนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตามห้อยอารยธรรมของสมจิตบ่อทองเอ่อของสนชัยนะครับเพลงของสมจิตบ่อทองนะครับ
อันนี้เบื้องหลังยัง
ครับ
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง ได้ไหมแสงได้ไหมหนู ถ้า
เอาอีกเที่ยวหนึ่งเอาอีกเที่ยวหนึ่ง เอาทีมงานมาจับเชือกไว้
จับจับทำไมอ่ะอาจารย์
ไม่ให้ใครเข้า
เอา
ไทยใหม่ไทยใหม่ อ่าจับ
เอาออกแถวนี่ไป
อ่าเป็นเสาเป็นเป็นเสาเออยืนตรงนี้
ดึงไว้นี่แล้วก็ไม่ให้ใครเข้าเอาจับไว้
เดี๋ยวจะ
จับไว้ไม่ให้ใครผ่าน
อืม
แต่สิพันก็
เอา เออเอา ไอ้ หนูถ้ามันบ่ได้เขาไปท้ายโฮมเพราะว่าสมจิตมันท่าแดดมันหนาหยีไปยืนท้ายโฮมตรงนั้น
ดีนะมันเที่ยง
มันหนาหยีมันหนาหยีไปท้ายโฮมตรงนั้น ไปท้ายโฮมตรงนั้นทั้งนั้นมันยังค่อยเป็นโฮมยังค่อยว่าหนา เอ่ออีกเที่ยวหนึ่งก็ได้อะ มันท้ายหนาหยีมันบ่ได้มันมันบ่เต็มที่
ว่าเบิ่งแล้วว่ามันดีอยู่แล้ว
เออมันแดด
แล้ววันนี้ไม่เจอได้ขาวๆแดงๆ
นั่นแล้ว
แดด
ไปไปท้ายตรงนั้นพระอาจารย์เพราะว่ามันเป็นโฮมนะเอาเอากลับขึ้นไปละขึ้นไป เอาเอากลับขึ้นไปหันลาเกือบขึ้นไปเลยม้วนไปม้วนไป มึงสิถือหันตากแดดคนเดียวมึงก็ถือ เออ เอาไปท้ายพุ่นแล้วนำกำพุ่นแล้วต่อนี่ท้ายนี่ต่อ เออ
เป็นฟอนไฟ
เออ
ฟอนไฟพอดีตอนนี้
เออฟ้อนโลดนี่ก็ฟ้อนโลด ให้เพิ่นฟ้อน งามเนาะบายสีป้าด
มาบ่ทันเนาะเกี่ยววงสรวง
เออ
ระวังไอ้นี่มัน
เออเห็น สุดท้ายเอานาคนาคกากบาทเนี่ยนะ
นาคอย่างนาคบวง
นาคบ่วงกบาทนาคบ่วงกบาทคาบ กินอย่างเดียวไม่ออก
ก่อนจะได้
สวย เออสวย สวย นางรำนางรำ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเตรียมถวาย มาหอดตอนไหน จ้า ถ่าย เอ็ม วี นะครับของสมจิตบ่อทองรอนางที่วังบาดาลนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคลิปต่อไปนะครับ ติดตามนะครับ